ไปตากันไหมคะกายตาผมสีดำ หน้าดูขาวมากเลยจริงผิวเท่าเดิมเด้อแต่ผมสีดำครับแบบนี้นะคะมันจะเอ่อขับให้หน้าดูขาวเข้าเรื่องเอ่อ ทาทายใช้แป้งฝุ่นของซุปเปอร์มัมนะคะจริงๆเป็นแป้งอะไรก็ได้ก็ทาทาไปเถอะขาวก็คอได้ยิ่งดีนะคะแต่ใช้อุ๊ย เยอะไปปะเนี่ย ใช้เป็นแป้งฝุ่นทานะคะเพราะไอตาขี้เกียจจะใช้แป้งพับค่ะจบแค่นั้นแหละซอยเขียนคิ้วของมิลเล่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะซึ่งมันก็คงจะไม่เข้ากับ คิ้วไอตาหรอกเพราะคิ้วไอตาเป็นคิ้วดำนะแต่ก็เขียนเขียนไปเถอะนะเป็นลุคที่เน้นความ ความแต่งแต่งไปเถอะบางนะไอตาก็จะไม่ฝนคิ้วอะไรมากมายนะคะเดี๋ยวจะผิดคอนเซปต์เขาเดี๋ยวคิ้วจะหนาเกินไป ถามว่าคิ้วเท่ากันไหมก็ไม่เท่านะคะซึ่งเราแคร์ไหมก็ไม่แคร์นะคะใช้อายไลเนอร์ที่ดีมากของ Flawless Me นะคะการเขียนตาของลุคนี้นะคะก็คือจะลากลงมาค่ะ ให้ตาดูตกๆเหมือนลูกเหมือนลูกหมาตกน้ำนะคะไม่ต้องคมไม่ต้องกริบอ่าแบบนี้เลย อ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ตาที่ใหญ่ผิดมนุษย์มากๆใช้ blush on ที่แดงมากๆแต่วันนี้ตารู้สึกว่า blush on ที่แดงเนี่ยจะไม่สาแก่ใจวันนี้ใช้เป็นลิปสติกละกันลิปนี้เอ่อแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์เอวาอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้จะแดงพอหรือเปล่านะ ลองดูนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะเกลี่ยให้เนียนเหรอคะเปล่าค่ะเกลี่ยไปงั้นล่ะค่ะเพราะว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ไม่เนียน อาโนริแมทนะคะสีเบอร์สิบ ลุคนี้นะคะค่ะแต่อย่างเดียวจะไม่มีคอนแทคเลนส์สีฟ้าแต่ไม่เป็นไรลุคนี้เนี่ยเขาจะเน้นปล่อยผมนะผมทองก็ได้ผมดำก็ได้นะให้ ประมาณนี้นะเออดูดูไปก็เหมือนแบบ ผีญี่ปุ่นยังไงชอบกล เหมือนไหมคะทุกคน เหมือนใช่ไหมอืม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็ขอบคุณสำหรับคำชมทุกๆคน <laughs> รู้ว่า ยังไม่รู้หรอกว่าทุกคนจะเม้นอะไรแต่รู้ว่าจะต้องชมกันแน่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะถือว่าเป็นการอัปเดต trend makeup หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะหรือไม่เป็นประโยชน์ก็ได้แต่ก็ไม่แคร์หรอกว่ามันจะเป็นประโยชน์หรือเปล่าไปแล้วบ๊ายบาย